สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำชั้นวางของจากถังเหล็กเนี่ย ถังใบนี้ ผมเคยทำไว้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แล้วตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยผมเอากระจกวางแล้วก็เป็นที่วางอีกทีนึง แต่ตอนนี้ จะเปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำเป็นแบบไหนนะ แบบนี้ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวตัดออกตัดทิ้งเลย มาครับก่อนอื่นผมก็ไปหาเศษเหล็กมาก่อนเลยนะครับ มีถังแล้วต้องหาเศษเหล็กเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาวัดนะครับว่าจะตัดแค่ไหนนะครับ วัดวัดวัดไปครับนี่ครับ เราก็ตัดทำขาก่อนเนี่ย ผมไปเอาเหล็กข้างบ้านที่เหลือๆมา เอามาลองดูซิว่าจะทำขานะครับ ที่เหลือก็จะทำเป็นชั้นวางนะครับ นี่ครับก็เริ่มตัดเลยนะครับโซโล่เลยไม่ต้องรอช้าตัดตัดขัดขัดตามสไตล์นะครับ พอได้ปั๊บผมก็มาตัดถังเลยครับ ไล่ตัดไปต้องค่อยๆตัดนะครับ นี่ครับ ตัดเสร็จแล้วก็เจียแล้วก็เอาเหล็กที่เราตัดทำเป็นชั้นเนี่ยที่ เอามาลองว่าจะได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลองตัดอีกทีนึงนะครับ ให้มันได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไล่เชื่อมเลยครับนี่ครับ ผมจะทำเป็นสองชั้นนะครับ เชื่อมชั้นบนก่อนนี่ครับ นี่ครับ เชื่อมซ้ายเชื่อมขวาเพื่อจะไว้วางแผ่นไม้นะครับ แผ่นไม้อัดนะครับ แล้วก็ทำชั้นล่าง พอทำเสร็จปั๊บเราก็เจียแต่งเลยครับ ไล่เจียเก็บชิ้นงานให้เรียบให้เนียนนะครับ ที่เราเชื่อมเมื่อกี้นะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวเราทำสีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ เรื่องสีทะลงถลอกปล่อยมันครับ แล้วก็เรามาวัดครับ วัดหาจุดกึ่งกลางเพื่อจะใส่ขานะครับ นี่ครับ หาดีๆนะครับถ้าไม่งั้นมันจะเอียงนะครับ นี่ครับ พอได้ปั๊บเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มแต้มแต้มแต้มก่อน อันนี้ต้องแต้มนะครับ เชื่อมเลยไม่ได้ ต้องค่อยๆแต้มไว้ก่อน นี่ครับ อ่าแต้มให้มันอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ลองเชื่อมให้มันเท่ากัน พอได้ปั๊บผมก็ต้องเอ้ย ใส่ล้อดีกว่าไป DIY เหมือนเดิมไปซื้อล้อมา เพื่อจะเจาะรูแล้วก็เชื่อมหัวน็อต ล้อเนี่ยมันเป็นเกลียวนะครับ มันจะได้ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับเผื่อไปตั้งพื้นที่ไม่เท่ากันแล้วจะได้ขยับได้สูงต่ำได้นะครับ นี่ครับ ผมจะทำเป็นล้อเกลียวแบบนี้ ล้อซื้อมาล้อละประมาณยี่สิบกว่าบาทนะครับ แล้วก็มาเชื่อมเชื่อมเชื่อมเลย ไล่แต้ม เพื่อที่จะใส่ล้อ พอเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็มาโป๊ทำสีถึงขั้นตอนทำสีแล้วครับ นั่งโป๊ไป อย่าบ่นนี่ครับ ใช้สีโป๊รถยนต์เลยนะครับ ผมก็โป๊ไปไล่โป๊ไล่โป๊พอโป๊เสร็จผมก็ขัดต้องใช้เครื่องนะว่ามือขัดไม่ไหวแล้ว พอขัดเสร็จทิ้งไว้แห้งแล้วก็มาตัดแผ่นไม้กันครับ ตัดตัดเจียเจียเอาให้ได้รูปเข้ารูป แย่เข้าถังยัดเข้าถังไปให้ได้นี่ครับ นี่ครับวัดให้ได้นี่เป๊ะเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาทำสีครับมาพ่นสีพื้นก่อนนะครับพ่นสีพื้นเสร็จเราก็ลงสีขาว ลงสีขาวเสร็จผมลงสีเคลือบต่อเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ขาวโบ๊ะ เป็นไงครับ นี่เงาวับเคลือบไปรอบเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเคลือบหนา ของพวกนี้เคลือบหนาไม่ดีครับ เดี๋ยวมันจะร่อน นี่ครับ ต่อจากนั้นผมก็ใส่ล้อครับ เริ่มประกอบนะครับ ล้อให้แห้งแล้วก็ใส่ล้อเข้าไป ใส่ล้อแล้วก็ใส่แผ่นไม้ แผ่นไม้ผมจะไม่ได้ทาสีอะไรทั้งสิ้น เอาสีไม้ธรรมชาติมันเลยนะครับ แล้วก็ยึดให้แน่น ยึดน็อตให้แน่น แล้วก็มาใส่กระดูกงูครับ ใส่กระดูกงูเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เท่านั้นครับ สไตล์มินิมอล ไปดูกันครับ ใส่ของเข้าไปจะสวยแค่ไหน นี่ฮะผมก็ใส่ตุ๊กตงตุ๊กตาโมเดลรถเข้าไป หรือใครจะไปวางใส่อะไรก็ได้หมดนะครับ นี่เป็นไงครับ จบสวยหาเศษเหล็กข้างบ้านมาทำสิ่งนี้ครับ ใครอยากทำตามทำตามได้เลยนะครับ เสร็จแล้วทุกคน เป็นไงครับ ชั้นใส่ของชั้นวางของ เอาไปวางอะไรก็ได้ ผมเอามาวางเอาไว้แต่ง เอาไว้แต่งเป็น background เวลาถ่ายรูปสินค้าถ่ายอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะไปวางของแต่งห้องอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู เอาลงก่อนหมุนเดี๋ยวร่วง นี่ครับ มีล้อเลื่อนด้วยนะ ล้อเลื่อนเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ เผื่อไปวางตรงที่พื้นไม่เท่ากัน เราจะได้ปรับที่ล้อได้ นี่เป็นไง จบสวย ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะทำอะไรต่อไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ